ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับ
ครับผม
ครับ
อาหารที่จะสอนให้ท่านทำในวันนี้มาจาก อดีตการ
โอ้โหยังไงฮะ
เพราะว่าชื่อร้านชื่อกาลนาน
อ๋อนานมาก
นานมาก
กาลนาน
นานมาก
กาลนาน
แต่
นานมาก
เจ้าของร้านอายุเจ็ดร้อยปีแล้ว
สำหรับใคร วาย
ว้ายไม่ถึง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 อันนั้นมันจะนานไป
แต่สำหรับ
นานไป
นานไป
คอแบบว่าใครชอบแบบแทะปีกแทะกระดูกแล้วแบบร่อนออกมาเป็นได้แบบแซ่บๆนี่
เออ
ตูบีบตูบีบ
นะ
ห้ามพลาดห้ามพลาดวันนี้ห้ามพลาด
อ๋อหมายถึงคนที่ชอบแทะฮะ
อ่า
อืมเออ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะสอนเมนูของร้านกาลนานที่ชื่อว่าต้มซุปเปอร์ปีกไก่สมุนไพร
โอ้โห
นี่
ฟังดูมันก็น่าต้มซุปเปอร์นะอะไรเดี๋ยวมาดูวิธีทำ
อืม ครับ
โอ้โหท่านผู้ชม
โอ้ย
ไม่ทำหรอก
เอ้ยจริงเหรอมันยากเหรอ
บอกตรงไม่ทำหรอก คือมันแบบว่าถ้าเกิดใครจะทำซุปเปอร์นะแล้วก็ต้มปีกไก่อย่างนี้ขายนะผมว่าชัดหน้าเหอะ
ฮะ
มันมันมหัศจรรย์มันมหาศาลมากกับเครื่องที่ทำลงไปหรือสิ่งที่ลงไปแต่บังเอิญร้านเขาเนี่ยเขาขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับ
โอ้โห
ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยแล้วก็เป็นสมุนไพรแล้วก็มีอะไรต่างๆเยอะแยะอยู่แล้วเขาก็เลยทำรวมกันได้
อยู่แล้ว อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเป็นโชคดีของเราที่จะได้รู้ว่าเขาทำกันอย่างไรขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณเสาวนีเงาวะบุญพัฒน์จากร้านกาลนานครับ
ครับ
พี่นีสวัสดีครับ
คุณนี คุณนี
นี่สวัสดีค่ะนี่มาจ้า
คุณ คุณนีเจ็ดร้อยปีฮะ
อ่าเจ็ดร้อยปีอายุเจ็ดร้อยปีนี่ร้านกาลนานอยู่ที่ไหน
ไม่ใช่ไม่ถึงไม่นานขนาดนั้น
อยู่ซีคอนสแควร์ศรีเอ่อศรีนครินทร์ค่ะ แล้วก็เซ็นทรัลพระรามสอง
อยู่สองที่
มีสองสาขาค่ะ
สองสาขานะคะเราเปิดมากี่ปีแล้วนานละ
ค่ะ ยี่สิบปี
ยี่สิบปีเห็นนะก็ถึงได้บอกว่ากาลนานไงเห็นไหมอยู่ต่อไปอีกนิดเดียวจะเปลี่ยนเป็นเหลาเย่
ยี่สิบปี
เอ้ยมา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 ใช้ชื่อนี้แหละ
อ่า
แก่เราละ
มันไม่ใช่นะไม่ใช่เหลาเหลาก็แปลว่าแกนะ
ยังไม่ได้
เราไม่ว่าแก่ฮะ
เอ่อ
ใช่ไหม
เย่แปลว่าไม่ไฟรีฮะ
ขอขออีกนิดนึง
เหลอไม่ผม
เนี่ย
อ๋ออ๋อใช่
แล้วมึงเย่
เย่เย่
ไม่ใช่เหลาเย่แปลว่าแล้ว
เหรอฮะ
เหลาเย่แปลว่าแก่
แก่
แก่
แล้ว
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 เออไม่ได้ไม่ดีนะไม่ได้ไม่ดี
อ่า อ้าวขอโทษขอโทษนะ
อย่าเข้าใจผิดนะเวลาคนบอกเหลาเย่แล้วจะนึกว่าไม่ดีไม่ใช่นะ
เรื่องลือแก่เลี้ยวไอ้
เออแก่เลี้ยวอย่างเงี้ยกาลนาน เราถนัดอาหารอะไรที่ร้านที่ขายเป็นหลักก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยป่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะตอนนั้นก๋วยเตี๋ยวหลักของร้านเราคือหลักเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
หน้าก๋วยเตี๋ยวเรือ ใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวเรือซึ่งมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือที่เป็นทั้ง
ค่ะค่ะ
เนื้อ
อ่าเราไม่มีเนื้อค่ะจะเป็น
อ๋อ
หมูอย่างเดียว
หมูอย่างเดียวค่ะเป็นหมูอย่างเดียวค่ะอ่าเป็นเกี๊ยว
อ๋อหมูอย่างเดียว อ๋อ
หมูอย่างเดียว
แล้วก็ยังมีปีกไก่นี่แหละ
ปีกไก่ค่ะตอนนี้เราก็เอ่อพัฒนาจากน้ำซุปที่เราทำอยู่ทุกวันแล้วก็ทำให้ลูกค้าได้เอ่อมีหลากหลายในการเลือกมีทางเลือกค่ะเป็นซุปเปอร์
ใช่ไหม มีทางเลือกมีทางเลือก เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงซุปเปอร์แบบนี้แต่ไม่ใช่ซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ
เป็นซุปเปอร์ ปีกไก่
อ่า
มันเป็นซุปเปอร์ปีกไก่สมุนไพรนะครับของ
ปีกไก่
ค่ะ
ร้านกาลนานครับนี่ครับนี่ตัวเธอแล้วก็นั่นลูกลูกอะไรก็ไม่ทราบลูกสาวนะครับลูกสาว
ลูกสาวค่ะ <laughs> ลูกสาวค่ะ
ครับผมเริ่มต้นการทำครับเริ่มจาก
ค่ะน้ำซุปนะคะเราต้มน้ำซุปด้วยกระดูกเอ่อเอียเล้งกับเอ่อตังค่ะใส่ตัง
ครับคาตั้งไอเล้งนะครับสองอย่างครับ
ห้าหาตังเอียเล้งสองอย่างมันจะได้หวานนะคะ
ครับ
เอ่อ ก็กระดูกประมาณ ห้า กิโล น้ำซุปประมาณ น้ำประมาณ สิบ ลิตรนะคะ
ครับ
อ่า แล้วก็รากผักชีค่ะ
รากผักชี
รากผักชีสักครึ่งกิโล แล้วก็ใบเตย
ใบเตย
ไชเท้าค่ะหัวไชเท้า
แล้วก็ไชเท้า นะครับ
ค่ะ หัวไชเท้าหั่นนะคะ
ครับ
แล้วก็กระเทียมดองค่ะ
กระเทียมดอง
กระเทียมดอง
เอาไปล้างก่อนนะครับล้างความเค็มออกซะก่อนนะครับ
ค่ะสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ข่านะคะ
แล้วก็ข่า
ค่ะ
ครับ
เป็นเครื่อง เครื่อง เครื่อง เครื่องเทศนะคะ
แล้วก็
อ่า อบเชยค่ะ
เท่าไหร่ครับอบเชยนี้
อบเชยสัก สามขีดอะค่ะ
สามขีดโป๊ยกั๊ก
ค่ะโป๊ยกั๊กก็ สามขีด
สามขีดฮะ
ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเม็ดผักชี
ตามด้วย
สามขีดเท่ากัน
อีกสามขีดนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เต้าหู้ยี้
แล้วก็ตามด้วย
เอ่อ พอๆกันนะคะ
สามขีดเหมือนกันประมาณเดียวกันประมาณเดียวกัน
ค่ะค่ะ ประมาณเดียวกันค่ะ
ต้มอยู่อย่างนั้นนานประมาณ
ต้ม ต้มประมาณสัก เอ่อ ชั่วโมงหนึ่งนะคะ
หนึ่งชั่วโมง
แล้วก็เราก็จะเอาฟองอะไรออก แล้วค่อยมาปรุงรสด้วยน้ำตาลกรวดค่ะ
ใส่น้ำตาลกรวดปรุงรสด้วยน้ำตาลเกลือแล้วก็
ใส่น้ำตาลกรวดปรุงรส เกลือ เกลือสัก เอ่อ ถ้วยค่ะ หนึ่งถ้วยตวง แล้วก็
แล้วก็เกลือ
ซุป อ่า ซอสปรุงรส หนึ่งถ้วยตวงค่ะ
ซอสปรุงรสอีกหนึ่งถ้วยตวงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วย
แล้วก็เหล้าจีน
เหล้าจีน
ค่ะ
นะครับ ใส่เหล้าจีนลงไปนะครับ
ใส่เหล้าจีนด้วยค่ะ
นี่ครับ
เครื่องเทศเราเยอะมากค่ะ
นั่นนะครับแล้วยังมี
แล้วก็ซีอิ๊วดำเพื่อแต่งสีนิดนึงค่ะ
ซีอิ๊วดำ ครับผม
ค่ะ
ท่านผู้ชมเห็นหรือยังว่าควรทำไหมล่ะครับและต้มไฟอ่อนๆอีกนานประมาณ
หกชั่วโมง
หกชั่วโมงครับ
หกถึงแปด ชั่วโมง
หกถึงแปดชั่วโมงเสร็จแล้วถึงจะมาใส่พริกไทยนะฮะใส่พริกไทยดำและใส่หัวกะทิ
ค่ะ ใส่พริกไทยใส่กะทิ หัวกะทิค่ะ
ลงไปอีก
ค่ะ
ตามด้วย
เลือด
เลือดนะครับ
ค่ะเพื่อทำให้น้ำข้นข้นขึ้นค่ะ
ใช่ ครับควรทำไหมล่ะครับ
<chuckles>
นี่ครับถึงได้บอกต้องไปกินของเขานะฮะต้มอยู่อย่างนั้นประมาณแปดชั่วโมงหกถึงแปดชั่วโมงเราก็จะได้น้ำน้ำเนี่ยท่านผู้ชมเราแยกน้ำออกมาเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำอันนี้แยกออกมา
ค่ะ
แล้วก็ถึงจะมาใส่
ใส่ตะไคร้ใส่หาแต่ข่าตะไคร้เพื่อเพิ่ม
ใส่ตะไคร้ใส่ข่า
เพิ่มความหอมอีกนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ อย่ามาทำใหม่อีกทีว่าง่ายๆเหมือนกับเหมือนกับหม้อไฟอ่ะ
ทำใหม่อีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ใบมะกรูด
ใบมะกรูดใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใส่ลงไปนะครับจึงตามด้วย
แล้วก็ ปีกไก่ค่ะปีกไก่ล้างสะอาด
ปีกไก่
แล้วก็ไปต้ม
ครับ
สักครึ่งชั่วโมง
อยู่กับเขาอีกครึ่งชั่วโมงตุ๋นอยู่อย่างนั้นนะต้มอยู่อย่างนั้นนะ
ค่ะ ตุ๋นสักพักค่ะ ให้มัน
จนออกมาเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมสีจะเป็นอย่างนี้นี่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 แล้วก็ตักน้ำใส่
ใช่ค่ะ <chuckles> อ่า เป็นน้ำซุป
นี่นี่นะฮะจะเป็นน้ำซุปแล้วก็ปรุงรสเอาตามใจชอบ
ค่ะ ปรุงรสตามใจชอบมะนาว
นะครับ
น้ำปลาค่ะ
นะ
มะนาวน้ำปลา
ครับแล้วแต่แต่ว่าเขายังใส่ ข่ากระตะไคร้ลงไปอีกนะ
<laughs>
แล้วยังใส่ ใบมะกรูดฉีกลงไปอีกตามด้วย
ใบมะกรูดอีก ค่ะ ค่ะ เห็ด อ่า เราใส่เห็ดนางฟ้าหรืออะไรก็ได้ค่ะที่เราชอบอะค่ะ
เห็ดครับ ครับ แล้วก็บุพริกลงไป
พริกค่ะ ตบพริก
นี่ฮะแล้วตอนนี้ก็ปรุงรสตามชอบแล้ว
ปรุงด้วยปรุงรสตามชอบ น้ำปลามะนาว
น้ำปลา มะนาวน้ำตาลแล้วแต่แล้วแต่คนจะชอบแต่ว่าปรุงรสให้มันเป็นออกเป็นทางเขาเรียกว่าต้มอ่ะต้มซุปเปอร์อย่างนั้นอ่ะนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ ต้มคล้ายๆหาต้มซุปเปอร์ค่ะ
ขาดไม่ได้คือผักชี
ผักชีใบเลื่อย
ใบเลื่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาไปใส่หม้อไฟ นี่ฮะนี่นี่ดูดิท่านผู้ชมดู
ใช่ค่ะใส่หม้อไฟ รส <chuckles> ค่ะ
มันพิถีพิถันขนาดไหนอ่ะท่านผู้ชมกว่าจะได้กินตรงนี้โรยอีกทีนะฮะนี่ผักชีไปเรื่อยโรยอีกนะฮะแล้วตามด้วย
ของเรา ค่ะ <chuckles> พริก พริก
พริกที่บุใส่ลงไปเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการท่านผู้ชมครับเมนู
ค่ะ ค่ะ อันนี้เราค่ะ
ต้มซุปเปอร์ปีกไก่สมุนไพรครับ มันกินกับเส้นก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้เราเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็จะทานกับเส้นก็ได้
อ่า
มีหลายอย่างให้เลือก
คือคือต้มซุปเปอร์แทนที่จะกินเปล่าๆท่านผู้ชมนึกออกไหมนี่นี่เขาเสิร์ฟพร้อมกับเส้นไง
ครับ
นี่นี่
ค่ะ
เส้นเล็กเป็นเส้นเล็ก
นี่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 
เป็นเส้นเล็กเส้นได้ทุกเส้นเลยค่ะ
นี่นี่ นี่ แล้วผมไม่รู้เส้นเล็กเขาทำจากอะไรนะเส้นเล็กเขามันๆดีจริงๆและเล็กจริงๆนะ
<laughs>
นะ
ดีเลยอ่ะ
แต่ว่าหนูไม่เข้าใจว่าตะเกียบเขาทำจากอะไรทำไมของของหนูใหญ่จังครับไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะอันนั้นไม่ใช่ฮะตะเกียบอยู่โน่นฮะอันนี้ไม่ใช่ฮะ
อ๋ออยู่ ยาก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 
อันนี้เขาเรียกว่าซินนามอนใช่ไหม
แล้วเรา
อ่า
ซินนามอนค่ะ
อืม
แล้วเราก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือซึ่งเป็นเส้นผักด้วยนะคะ เพราะว่าเราเดี๋ยวนี้บางคนไม่กินแป้งไม่กินอะไรก็เราเปลี่ยนเป็นเส้นผักได้ค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ไม่กินแป้งอยู่บ้านนะครับอืมครับครับ
อ๋อครับ
โอเค
บางคนกิน
อ่ะ
ครับนี่
แป้ง
เอาละ
เดี๋ยวเราจะ
ผมเอาแล้ว
เอาละ
ชิมเลย
ครับ
ค่ะ
เราจะลอง
เอาแล้วครับ
วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของต้มซุปเปอร์
ใช่
ก่อน
ค่ะ
ใช่นี่ขอโทษนะฮะนี่นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
แต่บอกบอกแต่ แต่พูดถึงเรื่องกินแป้งเนี่ยอาบอกไม่กินแป้งอยู่บ้านหนูเนี่ย
อืม
กินแป้งแม่ด่าหนูไอ้บ้า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาก็หนูอาบน้ำเสร็จปุ๊บพอทาทาทาหนูก็เอาแป้งมากินหนูก็แม่บอก
อ๋
โอ้
บ้า
คนละแป้งครับอันนั้นแป้งนั้นกินไม่ได้นะครับ
อ ใช่ครับสมควรที่แม่ด่าแล้วล่ะครับ
อ่า
มุกมุกแบบนี้แถวแถวที่ซอยเล่นกันเยอะไหมครับ
แล้วกินกิน
แถวแถว ก็แถวอื่นไม่เล่นหนูถึงเล่นแถวนี้ฮะ
อืม
เล่นแถวอื่นเขาตบเอาครับผม
ชาติเป็นไงคะ
อืมอืมอืม
ปีกไก่นี้ต้มแค่ครึ่งชั่วโมงเองเนาะ
ค่ะ เพราะว่า
ทำไม
อืม
ถ้าต้มนาน
มันแบบหลุด
เออมันลุยดีเลย
ค่ะถ้าต้มนานมันจะมันจะ
อร่อยจริง
โหน้ำเขาแซ่บเลยอ่ะ
มันจะนิ่มเกินค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
มีความสุขมากเลยไก่ปีกไก่แบบนี้รู้ป่ะแล้วมันเป็นปีกไก่แบบต้มสมุนไพรอ่ะอธิบายอย่างนี้ดีกว่าผมว่ามันเป็นเหมือนต้มสมุนไพรท่านผู้ชมแล้วบังเอิญเขามีไอ้เส้นนี้มาให้ผมด้วย
ค่ะใช่ค่ะมันเป็นสมุนไพร
ซึ่งผมก็เป็นมนุษย์มหัศจรรย์อยู่แล้วชอบอย่างนี้อยู่แล้วด้วยเนี่ยดูสิครับ
โอ้ <laughs>
คือชื่อชื่อมันเป็นซุปเปอร์นะแต่รสมันไม่ใช่เป็นซุปเปอร์ที่เราเข้าใจเลยอะครับเป็นอีก
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะอันนี้มันจะ
คนละเรื่องเลยครับ
ทางเลยคนละเรื่องเลยแต่ปีกไก่ล้วนเลยอะ
มัน มันจะพิเศษค่ะพิเศษพิเศษที่น้ำซุปของเรา
อืม มันออกไอ้นี่อ่ะมันออกสมุนไพรจริงๆครับ
ยาสมุนไพรเรา
ใช่ใช่ น้ำซุปดีงามมาก
ยาค่ะ
ชื่นใจ
ว่ากันง่ายๆเขาเก่งก๋วยเตี๋ยวเรือเขาเอาน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือนี่แหละ
ถูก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 
เออ เออเออเออ
ใช่ค่ะ
มาจัดให้เป็นซุปเปอร์ซะ
ค่ะ
อืมมันก็เลยกลายเป็นแบบลูกครึ่ง
<laughs> เป็นซุปเปอร์ที่ซุปเปอร์ขึ้นไปอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามคำเดียวครับนี่รายการทีวีหรือคุณมากินอาหารภัตตาคารกันครับผมไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลยนะ
เส้นเส้นเขาก็ดี
เนี่ยผมลองเอาเส้นลงเอาเส้น
มาเหรอ
รสชาติน้ำโอเคคุณผู้ชม
น้ำโอเครสชาติโอเค
ผมเอาเส้นลงหม้อไฟแล้ว
เออ
ไก่โอเคเห็ดที่ใส่ไปก็โอเค
ค่ะ
อืม
จริงๆครับไม่ได้กำลังลองชิมทุกอย่างเนี่ย
อ่าค่ะใส่เห็ด
อืม
อืม โหเอาเส้นลงแล้ว อีกทางเลยเนี่ย
เออเสือยังอ่ะ
เส้นดีเลย
เสือยังอ่ะ
เออ มันชื่นใจนะ
ไม่ได้พูดเล่นจริงๆเออไอ้เส้นเนี่ยกินด้วยแล้วบ้าไปเลยอ่ะ
อร่อยอร่อย
เออผมก็เพิ่งเคยกินนะเอาเส้นมากินอย่างนี้
อืมผมไม่เคยกินหรอก
ค่ะ
เส้นโอเคมากคุณผู้ชม
อันนี้แบบ
คือที่บ้านผมรวยมากผมไม่กินอย่างนี้นึกออกไหม้
โอ ที่บ้านกินอะไรครับ
ที่บ้านผมนี่มันเส้นเล็กไงบ้านผมต้องกินเส้นใหญ่
อ่ะ อ๋
อ๋อ
อาครับอาครับ
อรวยมากใช้เส้นใหญ่
อาอาแตงฝากบอกว่าก่อนเข้าบ้านซื้อข้าวไข่เจียวไปฝากเลยครับ
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
รวยรวยไงไม่เคยกินไง
อันนี้เป็นเส้นผัก
อ๋อเลยต้องซื้อเข้าไปอ๋อ
ไม่เคยต้องไปซื้อไปต้องซื้อไป
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวจะบอกแตงว่าไม่ซื้อแล้ววันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะขอเข้าไป ขอที่เหลือๆเข้าไปเนี่ยนะ
โอ้โหน้ำอร่อยมาก
อร่อยอร่อย
อร่อยจริง
น้ำอร่อยน้ำอร่อย
เนี่ยดูอร่อยไม่อร่อยกินหมดไปเกือบครึ่งเกือบครึ่งถ้วย
เห็ด เห็ดหมดแล้วครับ
กินแต่น้ำอ่ะดูดิ
ตอนนี้เห็ดหมดแล้วตอนนี้สอยเห็ดไปหมดแล้วเห็ดอร่อยมาก
เออ แล้วก็กินน้ำ
ใส่เห็ด เห็ดนางฟ้าเงี้ยต่อไป
เออ
ค่ะค่ะ
เชื่อผมอย่าไปใส่เห็ดอื่นฮะเพราะเห็ดนางฟ้ามันดูดน้ำซุปเข้าไป
ค่ะ มันจะ ค่
อืม
อืม
ช่ำช่ำ
ะค่ะใช่ใช่แล้ว
อืม
ท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสวนีขอขอบคุณร้านกาลนานซึ่งมีอยู่สองสาขานะครับอยู่ที่ซีคอน
มันจะฉ่ำ
ก็สแควร์แล้วก็เซ็นทรัล
ซีคอนกับ
แล้วก็ที่เซ็นทรัลพระรามสอง
พระรามสอง
ค่ะ
ลองไปดู เพราะว่าจะทำอย่างนี้จริงๆอ่ะ เหนื่อยเกิน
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 ฮะ
นะไปกินดีกว่ามันจะอร่อยมาก
แต่ถ้าอยากทำก็ทำได้นะ
ทำทำได้แต่ไม่ว่าอะไรเลยแต่เหนื่อยเกิน
ไม่ได้ว่า
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปตามหาเบบี้
เบบี้ฮ่องเต้
เบบี้ฮ่องเต้เบบี้ฮ่องเต้ทานกันบ้างเถอะครับหนึ่งถูกสองมีประโยชน์เหลือเกินท่านประธาน ได้ยินไหม
โอ้โห ทาราบะชาบูครับ นึกว่าอยู่ในญี่ปุ่นป่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
เหมือนอยู่ในญี่ปุ่นจริงๆท่านผู้ชมผมไม่ได้พูดเล่น
เจมส์ครับ
เกินแห่งการที่จะพูดบอกเลยประทับใจ
อืม
รับจากผมไปเลยครับเต็มใจให้สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
มันต้องได้ครับ